สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานกับภาคสงครามโลกครั้งหนึ่งฉบับรีอัปโหลด ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสเวียนกลับสลับมาทำภาคสงครามโลกอีกครั้ง ย้อนไปเมื่ออปีที่แล้วเนาะตอนนั้นมีคนทำอยู่แค่ช่องอช่องสองช่อง เราก็ได้มีโอกาสทำในช่วงนี้ ซึ่งมันก็เป็นคลิปแรกๆที่เราลงไปในช่องเช่นนั้นแล้ว ก็เข้าใจได้นะครับว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความพร้อมนู่นนี่นั่นสมัยก่อน ก็เลยถามไปที่ ในช่องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ว่าจะให้ทำรีอัพหรือไม่ ซึ่งมีหลายคนก็บอกมาชัดเจนนะครับว่าเออดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ซึ่งก็เข้าใจได้ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะมาทำรีอัพโหลดให้ซึ่งก็ปูบทไปตั้งแต่เมื่อสามวันที่แล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาลงคลิปวันนี้ก็มาลงให้แล้วเนาะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ต้องขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆทุกคนมากจริงๆนะครับ ที่ยังคงคอยอยู่และ support เราเสมอมายังไงซะสำหรับคนที่ ดูแล้วและเข้ามาดูอีกก็ ต้องขอขอบคุณเช่นกันส่วนคนที่ ได้ดูช่องเรา ในส่วนของการปูบทในช่องสำรองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดข้ามไปนาทีที่สามได้เลยเนาะเพราะเดี๋ยวจะ เท้าความให้กับเพื่อนๆได้ รับชมเล็กน้อยเพราะว่าอาจจะมีหลายคนเนาะที่ดูอยู่ในช่องหลักแล้วเขาไม่ได้มีโอกาสไป ติดตามช่องสำรองหรืออาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีช่องสำรองแล้วก็ปูเนื้อหาไว้สำหรับภาคสงครามโลกฉบับรีอัปโหลดเมื่อหลายวันก่อนแล้วเนาะก็นั่นแหละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า บัดนี้นั้นนะครับพระเอกของเราจัวฟานหลังจากที่เขานั้นได้รอดพ้นจากเงื้อมมือของราชาดาบเฟยหยุน เขาที่ได้รับการช่วยเหลือจากตระกูลสร้างกวนและในที่สุดจัวฟานของเรานั้นก็ได้ถูกช่วยชีวิตอีกครั้งด้วยแม่นางมู่หลงเซี่ยองค์หญิงแห่งทวีปหนานโจวผู้ที่เป็นไข่มุกแห่งทวีปทางใต้นางนั้นมีความสวยงามแต่ว่านางนั้นจะเป็นหนึ่งในตัวปัญหาให้กับพระเอกของเราจัวฟานในอนาคต ท้ายสุดแล้วนะครับจัวฟานของเราไม่มีทางเลือกอื่นเนื่องจากการที่ตัวเองนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสรวมไปถึงกูซานตรงที่อาการสาหัสสากันยิ่งกว่านั้นเขาไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องไปยังหอการค้าไหชวนเนื่องจากหอการค้าไหชวนนั้นเป็นสถานที่ที่มั่งคั่งและเป็นสถานที่ที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อทั้ง สี่ ห้า ทวีปของโลกใบนี้และในฝั่งของหอการค้าไหชวนนั้นคือที่เดียวที่มีประตูส่งสารมีอารีสำหรับส่งคนนะครับจากทวีปหนึ่งไปสู่ทวีปหนึ่ง บอกได้เลยว่าด้วยสิ่งนี้นั้นใกล้ที่สุดที่จัวฟานของเราจะสามารถใช้สิ่งนี้ได้ก็คือหอการค้าไหชวนเป็นเหตุและผลทำให้พระเอกของเราจัวฟานนั้น ก็ต้องตัดสินใจนะครับ ทำบางอย่างกับหอการค้าไหชวนและด้วยการที่จัวฟานของเรานั้นเป็นผู้ที่ชักใยอยู่ห่างๆมันทำให้หอการค้าไหชวนนั้นได้ถูกกวาดล้างอย่างสมบูรณ์แบบใช่แล้วครับภายใต้การฆ่าทั้งตระกูลของ ในฝั่งของตระกูลวู่หรันนั้นทว่ายังมีวู่หรันตง ลูกชายคนที่สองนะครับองค์ชายน้อยของหอการค้าไหชวนนั้นเขาก็ได้รอดชีวิตออกมาภายใต้การช่วยเหลือของจั่วฟานและได้ร่วมหัว จมหัวจมท้ายกับพระเอกของเราเพื่อแก้แค้นกับตระกูลไปลีรวมไปถึงอาณาจักรดาราดาบในอนาคตนั่นเองและแน่นอนนี่คือสิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้หอการค้าหอการค้าไหชวนในอนาคตนั้นมันจะเป็นฐานที่มั่นของพระเอกเราที่ถูกเรียกว่าภูเขาเทียนโม่หรือโถงเทียนโม่ในอนาคตนั่นเองผู้คนดั้งเดิมที่อยู่ในที่แห่งนี้นั้นจะเป็นหนึ่งในคนที่ ได้ชื่อว่าเป็นขุมกำลังและเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดที่คอยขับเคลื่อนวิ ภูเขาเทียนโม่วิหารเทียนโม่ของเราในอนาคตนั่นเอง ก็ หลังจากพระเอกของเราในที่สุดก็สามารถกลับมายังสถานที่อย่างซีโจที่เป็นผืนแผ่นดินของตัวเองได้แน่นอนครับพระเอกของเราจัวฟานนั้นก็ไปยัง สถานที่หนึ่งนั่นก็คือหุบเขาหมื่นอสูรเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากหัวของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อย่างคุณเผิง ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวหน้าของเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองแต่ทว่าต่อหน้ากำลังดาบต่อหน้าอิทธิฤทธิ์ของดาบศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างกวนตัวทีครับที่ในฝั่งของสร้างกวนเฟยหยุนนั้นโจมตีกูซานตงเรามันนั้นเปรียบประดุจดังอาวุธที่ใช้สังหารเทพกูซานตงที่เป็นลูกหลานของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนสิ่งนี้นั้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะสามารถรักษามันได้อย่างง่ายๆเป็นเหตุและผลทำให้แม้กระทั่งคุณเผิงเองก็ไม่สามารถช่วยให้กูซานตงของเรานั้นหายสนิทได้โดยตรงเขาทำเพียงได้แต่แช่กูซานตงของเราให้เป็นผักเพื่อที่จะ ยื้อระยะเวลาให้กูซานตงของเรานั้นมีเวลามากยิ่งขึ้นสำหรับการช่วยเหลือ ในฝั่งของคุณเผิงนะครับก็ได้ แนะนำไปที่ชี้เป้าไปในทิศทางของ เป่ยโจวหรือว่าทวีปทางเหนือซึ่งก็คือชายที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีการปิดผนึกที่ทรงพลังที่สุดในหมู่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์หรือมีพลังในการปิดผนึก มากที่สุดในบรรดา คนทั้งโลกของจักรวาลพ่อบ้านปีศาจซึ่งก่อนที่จัวฟานของเราจะไปที่นั่นเขาเองก็ต้องเตรียมการเนื่องจากคุณเผิงนั้นเขาเป็น เนื่องจากคุณเผิงนั้นเขารู้ดีว่าในฝั่งของเตาผนึกสวรรค์หรือว่าไฮเอาเขานั้นไม่ชอบมนุษย์เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นพระเอกของเราจึงมายังศาลที่หนึ่งต่อนั่นก็คือศาลที่ตั้งของ บรรพบุรุษมังกรนั่นเองด้วยการช่วยเหลือของบรรพบุรุษมังกรเองทำให้กูทำให้พระเอกของเรานั้นก็มีกำลังใจและได้รับคำแนะนำที่มากยิ่งยิ่งขึ้นบัดนี้ในฝั่งของ บรรพบุรุษมังกรนั้นได้มอบเม็ดยาหลงซิงตันหรือว่ายาเม็ดลมหายใจมังกรให้กับเซียวเอ้อมาถึงสิบเม็ดถึงแม้ว่าขุมกำลังของยาเม็ดลมหายใจมังกรที่มอบให้กับเซียวเอ้อนั้นมันอาจจะไม่ได้มีอานุภาพเทียบเท่าหรือทัดเทียมกับของจั่วฟานที่ได้รับมาสามเม็ดก่อนหน้านี้แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ หลานตัวน้อยของเขาอย่าง เซียวเอ้อนั้นสามารถอยู่รอดปลอดภัยการันตีความปลอดภัยให้กับนางได้เปราะหนึ่งนั่นเองท้ายสุดแล้วในที่สุดเมื่อจั่วฟานกับเซียวเอ้อพร้อมแล้วนางก็ไม่รอช้าออกเดินทางสู่ทวีปเป่ยโจวในทันที เอาละครับก่อนหน้านี้ ในที่สุดพระเอกของเราก็ได้ออกเดินทางมายังทวีปเปยโจวเขานั้นก็ได้ออกเดินทางโดยการปลอมตัวอย่างไม่ต้องสงสัยตัดมาที่ในฝั่งของจักรวรรดิดาราดาบไปลียูเทียนที่ได้เรียกประชุมเหล่าราชาดาบทั้งเก้านั้นบัดนี้เขาที่ได้ทราบความจริงอันน่าตกใจว่าตระกูลสร้างกวนได้ยึดครองนำดาบชงเทียนกลับไปแล้วเป็นเหตุและผลทำให้เขาโมโหเป็นอย่างมากภายใต้ความพิโรธของไปลียูเทียนบุรุษไร้พ่ายอันดับหนึ่งชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้เราก็จะได้เห็นว่าแม้กระทั่งเราราชาดาบไม่ว่าจะเป็นปันชิงเซิงไม่ว่าจะเป็นปายลียู่หยูปายลียู่หยุนหรือราชาดาบคนใดพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่ต้องสะพรึงให้กับความน่ากลัวของชายที่เป็นคนแรกผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ประหลาดอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ ไปลียู่เทียนนั้นเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ทว่าภายใต้ข่าวร้ายนั้นไปลีจิงเว่ยของเราเองเขาก็มาพร้อมกับข่าวดีนั่นก็คือ เขานั้นได้สืบและได้ยืนยันแล้วว่า <coughs> เมื่อไม่กี่วันก่อนนั้นชายที่เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าคนแรกของทวีปเปยโจวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปทางเหนืออย่างโอจางหลิงเตียนได้เข้าปะทะกับสัตว์ประหลาดที่ ไม่มีที่มาที่ไปเป็นสัตว์ประหลาดที่ยังคงปิดเป็นปริศนาของทวีปเปยโจวใช่แล้วมันก็คือหนึ่งในห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เตาผนึกสวรรค์ไฮเอาของเรานั่นเองถึงแม้ว่ามนุษย์นั้นจะไม่รู้ถึงการมีตัวตนของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ท้ายสุดแล้วพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อย่างเตาผนึกสวรรค์นั้นก็เป็นของจริงพวกเขาที่เรียกมันว่าสัตว์ประหลาดแม้กระทั่งโอจางหลิงเตียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขาที่พุ่งไปยังทะเลเหนือพร้อมกับดาบศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในห้าดาบศักดิ์สิทธิ์ที่บวกกับพลังของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเปยโจวยังไม่สามารถรับกระบวนท่าของเตาผนึกสวรรค์เลยได้แม้แต่นิดเดียวนี่คือความห่างชั้นของมนุษย์และสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าพลังของห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นเกรงว่าต่อให้เป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปลียู่เทียนก็ยากที่จะเทียบได้ ในเวลานี้เมื่อพวกเขานั้นนะครับพึงพอใจไปลีจิงเว่ยนั้นจึงไม่รอช้า เมื่อเขาเห็นแล้วว่านี่คือโอกาสอันดีที่สุดสำหรับการบุกทะลวงและยึดครองทวีปทั้งสี่รวมผืนแผ่นดินทั้งห้าให้เป็นหนึ่งเดียวกันโอกาสที่พวกเขานั้นเฝ้ารอคอยมาถึงแล้วเช่นนั้นแล้วไปลียู่เทียนจึงไม่รอช้าได้นำกำลังพลส่วนหนึ่งเพื่อที่จะบุกจู่โจมและประกาศสงครามกับทวีปทั้งสี่นั่นเองเอาละสิครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะได้ ดูเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเคยลงไปแล้วนะครับซึ่ง นั่นแหละครับกินเวลามาค่อนข้างเยอะเนาะ นี้นั้นเป็นเหตุและผลทำให้ทวีปเปยโจนั้นเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังถูกรุกรานด้วยพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิดาราดาบแน่นอนครับเขาทั้งหมดไม่รอช้าเหล่าผู้อาวุโสที่ได้เรียกประชุมเขานั้นจึง ได้ขอความช่วยเหลือจากพันธมิตร จากขอความช่วยเหลือจากพันธมิตรสี่ทวีปซึ่งก็คือ ผู้ที่มาจากซีโจนั่นก็คือส่งเรื่องไปที่ลานซวนหลงอย่างไม่ต้องสงสัยในฝั่งของสถานที่อื่นๆตงโจก็จะเป็นตระกูลสร้างกวนในฝั่งของหนานโจแน่นอนครับต้องเป็นตระกูลมู่หลงอย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยที่พวกเขานั้นต้องประกาศกฎอัยการศึกมันนั้นอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดบัดนี้นั้นโดยกองกำลังของทวีปเปยโจเพียงอย่างเดียวนั้นไม่มีทางที่จะตอบไม่มีทางที่จะสู้รบปรบมือกับจักรวรรดิดาราดาบได้อย่างแน่นอนเช่นนั้นแล้วผู้คนจึงได้คาดหวังว่าแน่นอนพวกท่านนั้นจะเห็นแก่มิตรภาพอันดีงามและส่งคนมาช่วยพวกเรา ในเวลานี้นะครับจั่วฟานของเราระหว่างที่เขาดันได้ออกเดินทางมายังทวีปเปยโจก็จั่วฟานได้มีการแวะเล่นข้างทางแวะเล่นข้างทางนะครับซึ่งสัตว์วิญญาณที่จั่วฟานของเราได้เป็นพาหนะจากคุณเผิงใช่แล้วครับเพื่อให้งานรวมไปถึงการเดินทางของจั่วฟานของเรานั้นลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดีเขาคุณเผิงหนึ่งในห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้นจึงได้ให้มือขวาของตัวเองอย่างอีกาแปลกสามหัวก้าวระดับของสัตว์วิญญาณหรือก็คือสัตว์ระดับหรือก็คือสัตว์วิญญาณระดับเก้าในตำนานนั่นเองในโลกใบนี้นั้น มีสัตว์วิญญาณระดับนี้อยู่แค่หยิบมือเดียวเมื่อพันปีก่อนนั้นอีกาแปลกสามหัวได้ชื่อว่าเป็นราชันของเราสัตว์วิญญาณ ว่ากันว่าอีกาแปลกสามหัวสัตว์วิญญาณระดับเก้าตนนี้นั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้ที่อยู่ในระดับหวนคืนร้อยคนพันคนรวมกันเสียอีก ทวีปทั้งใบนั้นเคยถูกสั่นคลอนด้วยอีกาแปลกสามหัวมาแล้วครั้งหนึ่งในอดีต แล้ววันนี้นั้นกลับมีชายคนหนึ่งที่ได้ใช้อีกาแปลกสามหัวตนนี้นั้นเป็นพาหนะซึ่งแน่นอนครับจั่วฟานของเราที่ได้อำพรางปกปิดใบหน้าและไม่ได้แสดงตัวนั้น เขาคือผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับและใช้งานพาหนะสัตว์สัตว์เอ่อเขาคือผู้ที่ใช้งานพาหนะสัตว์วิญญาณระดับเก้าตนนี้นั่นเอง หลังจากที่จั่วฟานนั้นนะครับได้แวะ ทำธุระข้างทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจึงไม่รอช้าได้มุ่งสู่ทวีปเป่ยโจว ตัดภาพมาที่ทวีปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นซีโจเปยโจหรือว่าหนานโจรวมไปถึงตงโจพวกเขาต่างก็เตรียมความพร้อมนะครับและระดมขุมกำลังเพื่อที่จะไปยังทวีปเปยโจเนาะแน่นอนครับในเวลานี้นั้นมาที่ทวีปซีโจลานซวนหลงเหล่าผู้อาวุโสลานมังกรคู่และ ผู้นำระดับสูงนั้นก็ได้ประชุมหารือกันซึ่ง คนที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือบัตรนั่นก็คือตระกูลหลัวของเราบัดนี้นั้นสำนักหรือว่านิกายหลัวนั้น ก็ได้ชื่อก็ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในขุมกำลังที่ยิ่งใหญ่ของทวีปซีโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นนั้นแล้วพวกเขาจึงมีสิทธิ์และมีความสามารถที่จะออกความคิดเห็นได้ บวกกับความสามารถที่เหนือล้ำและดังสะเทือนโลกอย่างสามดาวแห่งแห่งปัญญาของตระกูลหลัวจูเกะช้างเฟิงยานโมรวมไปถึง เล้งวู้ช้างพวกเขานั้นก็ได้หยิบยื่นนะครับและวางแผนการที่ดีเยี่ยมเป็นเหตุและผลทำให้ผู้อาวุโสลานมังกรคู่ผู้โสเขาดำเขาขาวนั้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าในเวลานี้ผู้คนที่เป็นผู้ที่เป็นยอดฝีมือหัวกะทินั้นเกรงว่าจะต้องถูกส่งไปยังทวีปเปยโจพวกเรานั้นไม่มีทางเลือกอื่นเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาหากเพื่อนเดือดร้อนมีเหรอที่พวกเขานั้นจะสามารถอยู่เฉยได้เป็นเหตุและผลนะให้ เขานั้นจึงต้องตัดสินใจนะครับส่งคนที่แข็งแกร่งมากมายไปช่วยทวีปทางเหนือนั่นเองแต่เขาเองก็ไม่อยากให้ มันพวกเขาเองนะครับเหล่าผู้อาวุโสเองก็ไม่อยากให้ หลังบ้านของตัวเองนั้นว่างเปล่าเนื่องจากมันอาจจะเป็นแผนการล่อเสือออกจากถ้ำก็เป็นได้พวกเขานั้นยังคงหวั่นเกรงลึกๆว่าจักรวรรดิดาราดาบนั้นอาจจะใช้โอกาสที่ผู้นำระดับสูงของทวีปต่างๆไม่อยู่และลอบโจมตีณเวลานั้นเช่นนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือการปกป้องชายแดนและแน่นอนวันนี้นั้นผู้ที่มีอำนาจรวมไปถึงกลุ่มคนที่แข็งแกร่งที่สุดกลุ่มหนึ่งของทวีปซีโจไม่ใช่ใครอื่นนั่นก็คือตระกูลเหลือบอกกับบวกกับหลัวหยุนไห่ของเรานะครับที่เป็นลูกบุญธรรมของจอมพลตูกูเขานั้นมีทุกอย่างเขามีความพร้อมและมี ทุกสิ่งอย่างที่นายพลที่ดีควรมีเช่นนั้นแล้วเขาจึงได้ประสบพบเจอและได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้ที่นำ ผู้ที่นำเหล่าทหารนะครับปกปกปกครองชายแดนของ ทวีปซีโจนั่นเองเห็นได้ชัดเลยว่าในฝั่งของตระกูลหลัวณเวลานี้นั้นมีอิทธิพลมากมายแค่ไหนซึ่งในอนาคตแน่นอนนี่คือตระกูลที่จะสั่นสะท้านไปทั่วทั้งโลกล่ามันคือสิ่งที่จัวฟานของเรานั้นอยากเห็นมากที่สุด ตัดภาพมาที่ในฝั่งของทวีปตงโจเนาะตระกูลสร้างกวนตระกูลอันดับหนึ่งของทวีปตงโจบัดนี้นั้นพวกเขาเต็มไปด้วยความขมขื่นเหล่าผู้อาวุโสต่างก็กัดฟันแน่นพวกเขานั้นที่เพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าท้ายสุดแล้วไอ้พระเอกของเราจัวฟานมันนั้นได้ปิดผนึกดาบของตัวเองไว้ซึ่งมันไม่ต่างอะไรจากเศษเหล็กนะครับบัดนี้สร้างกวนเฟยเซียงนั้นกัดฟันก็ตะโกนพูดขึ้นในทันทีน้อยแน่กูยี่ฟานเจ้านี่มันบังอาจมากท้ายสุดแล้วแค่มอบดาบให้เราดีๆแต่เจ้ากลับเลือกที่จะปิดผนึกดาบเล่มนี้งั้นเหรอเช่นนั้นแล้วดาบเล่มนี้มันก็ไม่มีความหมายเกรงว่าหากผู้คนทั่วโลกได้รับรู้ถึงสิ่งนี้ จากการที่เรานั้นจะ มีข้อได้เปรียบเราอาจจะเป็นผู้ที่เสียเปรียบมากกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่แล้วครับการที่ไม่มีดาบ ฉงเทียนนั้นมันมีผลเป็นอย่างมากดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นหากอยู่ที่ตระกูลหนึ่งตระกูลใดแน่นอนครับมันจะเพิ่มความแข็งแกร่งและเสถียรภาพโดยรวมของทวีปหนึ่งหนึ่งอย่างมากมาย เนื่องจากการที่โอหยางหลิงเตียนนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดใน ผู้นำสี่ทวีปกล่าวได้อีกในหนึ่งเลยเนาะในบรรดาผู้ที่ถูกเรียกว่าคนแรกในโลกหรือว่าผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกไม่นับไปลียู่เทียนกับเก้าราชาดาบจากฝั่งศัตรูนะครับโอหยางหลิงเทียนคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเช่นนั้นการที่เสาหลักอย่างโอหยางหลิงเทียนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้จังหวัดดาราดาบไปลีจิงเว่ยไปลียู่เทียนนั้น เข้ารุกรานก็สืบเนื่องจาก โอหยางหลิงเทียนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับนำซ้ำทวีปเปยโจนั้นว่ากันว่า เป็นสถานที่ที่ อยู่ขึ้นไปทางเหนือแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นล้อมรอบด้วยทะเลอันกว้างใหญ่มีอากาศที่หนาวเย็นตลอดปีมีเกล็ดหิมะที่โปรยปลายไปทั่วท้องฟ้ามันนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามและเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการตั้งป้อมปราการไว้รับศึกศัตรูเป็นอย่างมากเหตุนี้นั้นเป็นเหตุและผลทำให้ทวีปทางเหนือนั้นจึงเป็นขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดของทวีปทั้งสี่นั่นเอง การที่พวกเขานะครับมุ่งบุกไปยังทวีปทางเหนือนั่นก็คือเพื่อจัดการกับหัวใจหลักของพันธมิตรสี่ทวีปนั่นเองบอกได้เลยว่าทวีปเผยโจถ้าหากถูกทำลายลงท้ายสุดแล้วทวีปอื่นๆมันก็จะต้องล้มหายตายจากตามๆกันไปอย่างไม่ต้องสงสัย แน่นอนครับนี่คือก้างขวางคอชิ้นใหญ่ของไปลียู่เถียนรวมไปถึงไปลีจิงเว่ยตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมานั่นเองเนื่องจากทวีปเปยโจมีภูมิประเทศและมีเสถียรภาพโดยรวมที่หนักแน่นและมั่นคงมากที่สุดจากสี่ทวีปแล้วเป็นเหตุและผลทำให้เรานั้นจะได้รู้กันว่าทวีปเปยโจนั้นคือสถานที่ที่มีการป้องกันดีที่สุดของทวีปทั้งสี่ ในเวลานี้นะครับในที่สุดพระเอกของเราจัวฟานก็ได้มาถึงยังชายแดนของทวีปเปยโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละสิครับเคียนฟานของเรานั้นเขาที่ได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าหรือว่า อาศัยชื่อของหอการค้าไอชวนก่อนหน้านี้ บัดนี้เขานั้นได้มาในนามของพ่อค้าเนื่องจากเขาไม่ต้องการที่จะเป็นที่สนใจต่อให้ตนเองนั้นแข็งแกร่งหรือมีความสามารถแค่ไหนสองมือนั้นจะสามารถเอาชนะมือสี่มือได้อย่างไง ท้ายสุดแล้วถึงแม้ว่าเสี่ยวเอ้อเองจะได้เม็ดยาลมหายใจมังกรมาถึงสิบเม็ดมันก็ อาจจะไม่พอด้วยซ้ำเขานั้นไม่ต้องการที่จะเป็นจุดสนเอ่อไม่ต้องการที่จะเป็นจุดสนใจต่อฝูงชน จั่วฟานของเราจึงเลือกที่จะพรางตัวนะครับเพื่อให้ตัวเองนั้น ทำภารกิจของตัวเองอย่างเงียบที่สุดนั่นเอง บัดนี้นั้นนะครับพระเอกของเราที่มาถึงยังจุดตรวจคนเข้าเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบอกได้เลยว่าในขณะนี้นั้นมันประกาศใช้กฎอัยการศึกอยู่มันอยู่ในสภาวะที่ตึงเครียดเป็นเหตุและผลทำให้ทวีปเปยโจนั้นมีความเข้มงวดในการรับหรือ คนรับคนเข้าออกเป็นอย่างมากเช่นนั้นแล้วทว่าถึงแม้จั่วฟานที่อยู่ในระดับขั้นที่อ่อนแอนะครับบัดนี้จั่วฟานของเราอยู่ในขั้นเทพศาสตร์สองและแน่นอนจั่วฟานนั้นมากับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆซึ่งไม่มีระดับพลังที่น่าหวาดหวั่นอะไรเลยนำซ้ำยามที่เป็นคนเฝ้าประตูเมืองนะครับเขาอยู่ในระดับสูงสุดของขั้นหลอมวิญญาณแต่ทว่ายามเฝ้าประตูเมืองนี้เมื่อจ้องมองไปที่หน้าของจั่วฟานเขานั้นกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันนั้นทำให้เขาไม่กล้าผีผามและต้องรู้สึกหวาดเกรงลึกๆกับจั่วฟานนี่อะไรกันความรู้สึกที่ไม่สามารถพูดได้นี้มันหมายความว่าเช่นไรและแล้วในที่สุดนะครับพระเอกของเรานั้นก็ได้ใช้แผนการที่แยบยลนะครับขอปลอมตัวมาเป็นพ่อบ้านของตระกูลเชียน และเป็นพ่อค้า มากับ ลูกนะครับเดินทางมาแบบไม่มีพิษมีภัยอะไรเช่นนั้นแล้วก็ได้ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเดินเข้ามาในเมืองหนึ่งของทวีปเปยโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วจั่วฟานของเราก็ได้เดินออกสำรวจนะครับรวมไปถึงเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตั้งของทะเลเหนือและดูความเป็นไปเกี่ยวกับรอบๆเมืองในเวลานี้นะครับพระเอกของเราจั่วฟานนั้นก็ได้พาเซียวเอ้อมายังร้านค้าร้านหนึ่งบัดนี้ในโรงเตี๊ยมนั้นเนื่องจากเซียวเอ้อนางยังคงเป็นเด็กเด็กผู้หญิงนั้นต่างก็อยู่ในวัยของตัวเองและนางนั้นเห็นหน้ากากใบหนึ่งที่สวยงามมากๆเป็นเหตุและผลจึงทำให้นางนั้นตัดสินใจที่จะเลือกซื้อกระดาษเลือกซื้อหน้ากากเล่มนี้แต่ทว่าในเวลานั้นกลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นางนั้นดูเหมือนจะถูกใจหน้ากากนี้เช่นเดียวกันเป็นเหตุและผลทำให้ผู้หญิงที่มีหน้าตาสะสวยผู้นี้นั้นนางมีความเกลี้ยกล่อมเป็นอย่างมากและไม่ได้มีท่าทีที่จะยอมอ่อนข้อให้กับเด็กผู้หญิงตัวน้อยเลยแม้แต่นิดเดียว ทว่าภายใต้การปะทะฝีปากกับจั่วฟานแน่นอนครับไม่มีผู้ใดในโลกสามารถเก่งไปกว่าจั่วฟานของเราได้ จัวฟานของเราที่เห็นแวบเดียวผู้หญิงที่มีความโออามีความมั่นใจและระดับพลังที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้นี้นั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่หยิบมือเดียวด้วยการที่จัวฟานของเรานั้นพินิจพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งนะเขาก็รู้ได้ทันทีว่านางผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นหนึ่งในเก้าราชาดาบราชินีดาบแห่งสายฝนไปลียู่อยู่เป็นแน่แท้ และแล้วจัวฟานของเรานะครับจึงได้ เล่นลิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ก็ได้ชะ วาจากันไปมาท้ายสุดแล้วไปลียู่อยู่นางนั้นมีหรือครับที่จะสู้จัวฟานของเราได้ถึงแม้ระพลังของนางนั้นสามารถบดขยี้พระเอกของเราได้อย่างง่ายดาย แต่ท้ายสุดแล้วสงครามจิตวิทยานั้นเกรงว่าต่อให้นางนั้นเจาะทะลุไปถึงขั้นแดนเทพก็ยังไม่มีทางที่จะสามารถเทียบกับจัวฟานได้ท้ายสุดแล้วนะครับนางเองก็ยอมรามือในที่สุดจัวฟานของเรานั้นก็ไปจี้หัวใจของนางสิ่งเดียวที่นางกลัวนั้นไม่ใช่ตัวเขาหรือใครผู้ใดในโลกใบนี้เนื่องจากเก้าราชาดาบนั้นก็มีชื่อว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมันนั้นก็เพียงพอแล้วที่จะรับมือกับเหล่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปต่างๆคนเดียวที่นางกลัวนั้น มันก็คือไปลียู่เถียนสัตว์ประหลาดตัวนั้นยังไงล่ะ พระเอกของเราจัวฟานก็เลือกที่จะจี้ใจดำนะครับเพราะเขานั้นรู้ดีว่าไปลียู่เถียนที่มาพร้อมกับราชาดาบยังทวีปเปยโจนี้นั้นท้ายสุดแล้วหนึ่งคนก็ไม่อาจสามารถเป็นศัตรูกับผู้คนทั้งโลกได้ แน่นอนไปลีจิงเว่ยที่เป็นผู้ที่เดินหมากและเดินเกมนั้น จัวฟานของเราจึงคาดว่า ไปลีจิงเว่ยคงจะสั่งและย้ำชัดเจนนะครับว่าไม่ควรที่จะทำอะไรผีผามและห้ามทำตัวเด่น ด้วยสิ่งนี้เป็นเหตุและผลทำให้ไปลียู่เถียนนั้นจึงออกคำสั่งกับนางว่าอย่าทำตัวเป็นจุดสนใจจนกว่าเรานั้นจะพร้อมจนกว่าเรานั้นจะได้การส่งสัญญาณจากไปลีจิงเว่ยถึงตอนนั้นห้ามทำอะไรทั้งสิ้นจัวฟานของเราที่รู้เรื่องนี้ดีจึงได้ใช้จุดอ่อนนี้นะครับและทำให้ ราชินีดาบของเรา ไปลียู่อยู่นั้นยอมรามือในที่สุด และแล้วในฝั่งของเจ้าของโรงเตี๊ยมนะครับเจ้าของร้านค้าเขานั้นก็รู้สึกทึ่งกับความสามารถของจัวฟานเป็นอย่างมากเนื่องจากพระเอกของเราสามารถสยบนางงูพิษที่สามารถนางงูพิษที่เอาแต่ใจขนาดนี้ได้เขานั้นอดไม่ได้ที่จะชื่นชมจัวฟานนายท่านท่านนี่ช่างมีความสามารถเหลือเกินท่านนั้นใช้ทริคเพียง ท่านท่านนั้นรู้เกี่ยวกับศัตรูเพียงเล็กน้อยแต่สามารถใช้สิ่งนี้เพื่อจัดการและทำให้ความมั่นใจของนางหายไปได้ ข้านั้นนับถือ หลังจากนั้นนะครับพระเอกของเราก็เดินไปมา และก็ได้หาที่พักและเข้าไปยังทิศทางหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่มีผู้คนของ กองคาราวานนะครับหรือว่าหอการค้าไหชวนนั่นเองอย่างที่เราทราบกันถึงแม้ว่าสำนักงานใหญ่ของหอการค้าไหชวนนั้น ที่นำโดยตระกูลวู่หรันนะครับจะถูก ไปหลีจิงเว่ยนั้นบทขยี้และสังหารเจ็ดชั่วโคตรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ท้ายสุดแล้วหูรันตรงนั้นก็ยังคงรอดมาได้ หนำซ้ำเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าสำหรับหอการค้าไหชวนนั้นไม่เพียงแต่จักรวรรดิดาราดาบหรือทวีปจงโจแต่พวกเขานั้นมีเส้นสายและมีสายงานอยู่ทั่วทุกทวีปจัวฟานของเราวันนี้นั้นจึงได้ใช้นามนี้นะครับแอบอ้างรวมไปถึงเข้าร่วมกับผู้คนของกองคาราวานตระกูลเชียนนะครับพระเอกของเราใช้ชื่อว่าเชียนฟานนะครับก็นั่นแหละครับจบไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวในตอนหน้าพระเอกของเราก็จะ เดินสุ่มสี่สุ่มแปดนะครับ และดัน ไปพบประสบพบเจอกับไปหลียู่เถียนชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสัตว์ประหลาดนะครับก็เป็น last boss ของภาคโลกมนุษย์สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาคสงครามนะครับนี่คือ last boss และนี่คือชายที่บอกได้เลยว่าปัจจุบันจัวฟานของเรายังไม่สามารถเอาชนะได้นะครับมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ก็จบไปแล้วนะครับกับ อี พี นี้เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ใน อี พี เนาะ อี พี หน้าเนาะกับภาคสงครามโลกฉบับรีอัพโหลดจริงๆจะลงตอน เก้าเก้าหนึ่ง ต่อจากวันก่อนเลยนะครับแต่ว่ามีน้องๆหลายคนบอกว่าผมดูไม่รู้เรื่องขอก่อนหน้านี้อีกสักนิดได้ไหมก็ ก็คือเอาตอนที่พระเอกย่างใกล้ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบสู่ศาลตรวจคนเข้าเมืองหรือว่า ลานหน้าประตูนะครับตั้งแต่พระเอกเหยียบมาชายแดนเช่นนั้นแล้วก็คงจะให้เพื่อนๆเข้าใจได้มากยิ่งยิ่งขึ้นก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมันก็จะไปชนกับตอนล่าสุดที่เราปูไว้ เมื่อคลิปก่อนเนาะหรือว่ารอบก่อนที่เราเคยทำไปนั่นก็คือจู่ๆองค์ชายของจักรวรรดิดาราดาบนะครับไปลีจิงเตียนว่าที่จักรพรรดิคนต่อไปนั้นจู่ๆได้พุ่งเข้าโจมตีกับจั่วฟานก็จะสืบเนื่องจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าเดี๋ยวพระเอกของเราก็จะออกเดินทางไปเรื่อยๆเป็นเหตุเป็นผลให้ต้องมีเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอและชนเข้ากับกลุ่มของไปลียู่เทียนซึ่งมาดูกันนะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยจะสามารถหนีและเอาตัวรอดจากชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกที่มาพร้อมกับราชาดาบได้หรือไม่ ก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับภาคสงครามโลกฉบับรีอัพโหลด จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับในที่สุดเราก็ได้เวียนกลับมาอีกครั้งยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งเนาะที่ทำให้เรามีวันนี้ได้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเก้าเก้าหนึ่งจะยาวและก็จะมีเนื้อหารวมไปถึงบทพูดที่เยอะกว่านี้เนาะวันนี้ก็ทำแบบสรุปสรุปให้เอาละครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้เนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอย support จนเรามาถึงวันนี้ได้เอาละครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ